สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยคัดพิเศษนำมาฝากสภาพงามๆ1ใน100ครับเอาติดรถบ้านแท้นะครับ 1.8 ตัว G นะครับหายากครับตัวนี้ปี 2010 นะครับ 215,000 บาทนะครับใครจะผ่อนก็ 4,300 โดยประมาณนะครับผ่อนได้ยาวชิวๆ6ปีครับเน้นใช้งานสวยหรูดูดีมีระดับแน่นอนนะครับเอาติดตัวนี้สวยจริงครับหายากครับสภาพนี้น็อตไม่ขยับเลยสักตัวครับเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับดูแลเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนี่นะครับภายในสวยๆล้องามๆมาจากโรงงานชุดแต่งก็มาจากโรงงานนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมจริงจังครับคันนี้ฝากให้พี่น้องสมาชิกพิจารณานะครับสวยเป็นพิเศษแล้วหายากมากๆนะครับสภาพนี้ใช้งานแล้ว 220,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ 1.8G พวงมาลัยนี้ก็จะเป็นของ Camry นะครับใช้เหมือนกันเลยครับคันนี้สภาพดีงามราคายอดเยี่ยมนะครับเอาไปใช้งานนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับฝากไว้เป็นตัวเลือกที่ น่าสนใจมากๆเลยนะครับนี่นะครับภายในสวยสะอาดระบบไฟฟ้านะครับแอร์ออโต้ภายในเบาะหนังงามๆครับใครที่หารถใช้งานนะครับทรงหรูสวยๆนะครับ 1.8 ออโต้ตัว G ปี 2010 ครับรถบ้านแท้แน่นอนครับภายในงามๆครับกระเป๋าจิงโจ้ตึงๆครับเบาะสวยๆภายในเอี่ยมๆครับต้องเรียกว่าสภาพนี้หาไม่ได้แล้วนะครับนานๆจะเจอนะครับและเจอมาสภาพนี้ต้องบอกเลยว่าอยากให้สมาชิกในช่องเราได้เอาไปใช้งานจริงๆครับนี่นะครับ 215,000 บาทนะครับจะสดจะผ่อนเจรจาต่อรองกันมาได้เลยครับรถสวยดีงามสภาพนี้นะครับหาไม่ได้แล้วนะครับถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับสวยงามมากๆคันนี้เอาติดอึดถึกทนครับอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลต้องบอกเลยว่าหาง่ายหาสบายใช้กันยาวๆเลยครับรถคันนี้สวยจริงมากๆนะครับสวยจริงจังอยากให้สมาชิกในช่องได้ครับสมาชิกบ้านไกลต่างจังหวัดนะครับท่านติดต่อมาได้เลยครับเดี๋ยวผมดูแลให้ถ้าไม่อยากเดินทางเดี๋ยวจะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับคันนี้เอาไปใช้งานกันเลยครับรถสวยจริงครับคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับรถคันนี้นำมาฝากเป็นพิเศษหนึ่งครับอยากให้สมาชิกได้เจอนะครับนานๆจะเจออัลติสสวยๆสภาพนิ่มเรียมแบบนี้นะครับ นี่นะครับลองชมดูได้ครับพร้อมใช้พร้อมโอนเอกสารถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับภายในสวยสะอาดกว้างขวางแน่นอนนะครับ นี่นะครับภายในก็บอกว่างามจริงครับเกียร์ขั้นบันได 1.8 ออโต้รถสวยดีงามจริงๆครับไม่รู้จะพูดอะไรก็มันสวยครับแค่อยากให้สมาชิกได้เอาไปใช้งานนะครับผมก็ทำหน้าที่ชี้เป้าให้เรียบร้อยนะครับใครจะ ไม่อยากเดินทางเนี่ยผมดูแลให้ครับคันนี้สวยจริงครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับเอาติดรู้กันดีครับอึดถึกทนไว้ใจได้เลยครับและคันนี้สวยมากๆครับเป็น 1.8 ตัว G ครับ จังหวะการเหยียบมันก็ ถามว่ากินน้ำมันไหมไม่ได้มากจาก 1.6 สักเท่าไหร่นะครับมันขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบที่เราใช้งานนะครับแต่ถ้าถามว่าเรื่องความพุ่งออกตัวนี้ถือว่าแจ่มครับเอาเป็นว่าก็นำมาฝากแล้วนะครับสมาชิกตัดสินใจนะครับภายในสวยสะอาดมากๆนะครับเจ้าของดูแลมาดีมากๆเลยสวยมากครับไม่รู้จะพูดคำไหนมันสวยจริงจังครับสวยมากๆนี่นะครับเอาไปใช้งานกันเลยนะครับลองชมลองพิจารณานะครับผมชี้เป้านำเสนอให้คร่าวๆแล้วครับสมาชิกอยู่ใกล้มินบุรีนะครับก็ไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับสมาชิกบ้านไกลท่านไม่กลัวว่าจะไม่ทันหรือไม่อยากเดินทางนะครับแจ้งมาเลยครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับส่งให้ถึงบ้านครับคันนี้รถสวยแบบนี้นะครับนำมาส่งต่อให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับล้อสวยๆแม็กเดิมจากโรงงานชุดแต่งมาจากโรงงานครับมันจะเนียนๆมากๆนะครับถ้ามาจากโรงงานเอาเป็นว่าคันนี้ ดีงามจริงจังครับอยากให้สมาชิกในช่องได้เอาไปใช้งานเสียเหลือเกินนะครับ 1.8G ปี 2010 ครับรถสวยเดิมบางมากๆครับคัน